สวัสดีครับเอวิถีคนดินครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ เนี่ยครับพี่น้องวันนี้มีซูชิมาฝากน้องนัทครับ สิมาลองเบิ่งว่า น้องนัทสิมักบ่ครับ สิกินเป็นบ่เอาง่ายๆพี่น้องน้องนัทกินเป็นไหมครับ
เป็นห้า
กินเป็นเหรอเคยกินไหม
หมูที่เท่งเลย
เนี่ยครับ
กินเป็นหมูที่เท่งเลยอ่ะ
ซูชิซื้อมากอะไอ
ที่เท่งเลย
ไอชิ้นละสิบบาทครับ มามาเดี๋ยวพ่อแกะให้
เหมือนที่เท่ง
มาเบิ่งน้องนัทว่าสิกินเป็นป่ะพี่น้อง
ถ้าเหมือนเหมือนที่เท่งจะกินเลย
เอา ลูกอีสาน กิน ชู ชิ อ่าอ่าน้องนัทชิมดูดิลองดูดิอร่อยป่ะ
มันแบบนี้นะ
อ่าจิ้มดู
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยเห็นไหมพี่เข้มกินพี่เข้มกินอร่อยมากเลย อ่าลองชิมดู กะ ชิ้นละสิบบาทครับยูโรตัด โอ้ข้าวปั้น โอ้อืม เป็นไง ได้ไหมรสชาติได้ไหม อร่อยไหม กินคำใหญ่ๆดิ
ไม่เอา
เข้าปากไม่ได้เหรอลูก เบื้องน้องนัทครับซูชิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าปึ๊บอืมกินหมดนี่พอดีว่าต้องกินข้าวแรงหรอพี่น้อง <laughs> อืมอร่อยไหมลูก ระวังมันหล่นนะจิ้มดีๆครับ โอ้ยโอ้ยกล้องสั่น นี่มีตะเกียบด้วยอ่าจิ้ม ปึ๊บ เออเออ นานาระวังหล่นลูกอืม อืม แซ่บหลาย
เหมือนมีผักด้วยอ่ะ
เหมือนมีอะไรนะ
มีผักด้วยอ่ะ
เหมือนมีผักด้วยสาหร่ายไงลูกข้าวปั้น ใช่ไหม มีสาหร่ายไหม
มีหมูหมูต้องตัวเลยอ่ะ
อืมอยากกินกินระวังหกลูกระวังหก อึ๊บอืม อึ๊บ แซ่บหลายอร่อยไหม น้องนัทอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ
โอ้อร่อยมากเลยอ้ำอ้ำอ้ำบุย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 บัดดิเถอะ
อยากกินยำหอยแครง
พ่อน้ำลายไหลแล้วนะ ให้พ่อ
ก็กินนะ
ให้พ่อกินด้วยไหม ป้อนหน่อยป้อนหน่อย อ่า
ใจ
เอาชิ้นไหนเอ่ยอ่ะ ชิ้นไหนเอ่ยอุ๊บชิ้นนี้เลยเหรอ อันนี้มันกุ้งนะ
หนูจะกิน เอานี้ออกให้หน่อยค่ะ
เอาตัวไหน
เอาตัวนี้ออกให้หน่อย
ไม่เป็นไร
หนูกินไม่เป็น
นี่กัดไปเลย
หนูกินไม่เป็นนะพ่อ อันนี้หนูกินไม่เป็น
ไหนไหนไหนพ่อ เออ
เอ้ย หนูจะหนูแม่
อึ๊บอืม แซ่บหลาย แซ่บบ่ น้องนัทแซ่บบ่ เขาเอิ้นนี้อย่างเอา เขาเรียกอะไร ชูชิ นะครับเออ วันนี้ก็ไม่ต้องกินข้าวแล้วพี่น้อง